ทำไงอะจะหว่านแหไง ทำอะไร
ข้าระวังแฟนคลับอยู่
อ๋อระวังเขาทำไมแล้วก็มาเชียร์ ได้ปลาบึก
อยากสวัสดีค่ะ
ไข่วะเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเหลนคุณหลานคุณโหลนคุณโหลน
พอแล้ว หมดแค่คนเหรียญพอ
เผื่อเข้ามาทั้งครอบครัว
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมึงใครครับเนี่ย
ตั๊กแตนค่ะ
ตะตะ
ตั๊กแตนชลดาค่ะ
แอนเจลดา
ตั๊กแตนค่ะดีเจพ่อพรค่ะ
ฮะ
ตั๊กแตน
จะดีเจอะไรนะ
ดีเจพ่อพรค่ะ
เธอเหรอ
ตั๊กแตนชลดาค่ะ
ใครจะรู้เรื่องกับมึงบ้างเนี่ยไอ้ตากะแตน
ตั๊กแตนชลดาค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าเปลี่ยนลุคใหม่
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงตะกะแตนให้ฟังหน่อยได้เปล่า
ได้เลยค่ะ
ขอสักเพลง
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ไอ้อีเพียง
ตีตั๊กแตนทำไมคะ
กูขอเพลงขอเป็นคนขาด้วน
ทำไมขาด้วนคะ
ก็ขอเป็นคนถัดไป
ตั๊กแตน
ขาด้วนต้องใช้ถัดไป
อันนั้นมันเก่าแล้วค่ะ
อะไร
เก่าแล้วตั๊กแตนมีซิงเกิลใหม่มาฝากนะคะ
มีซิงเกิลใหม่มาฝาก
ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่จะร้องที่นี่เป็นที่แรกและก็ที่สุดท้ายค่ะ
เราจะได้แล้วต่อต่อไปสิ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงตบบ้องหูดังๆบ้องอ่ะ
ครับ ตบมือ ตบบ้องหูบ้า
ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้โหค่ะแสบแก้วหูมากมิวสิกจ๋าจัดมาหน่อยจ้ะ
ใครตบให้มัน เฮ้ย
ทำไมคะ
ไม่ร้องหรอก
ร้องแล้วค่ะ
ไม่เห็นได้ยินอะไร
ร้องแล้วค่ะเพลงใหม่ค่ะ
ไม่ได้ยินว่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออีกรอบ
แม่งไม่ด้วยมึง เฮ้ย ไม่ร้องที
ร้องแล้วค่ะ
ไม่ได้ยิน
ร้องแล้ว
มึงร้องเพลงอะไร
เสียงกระซิบ
ดังยากเพลงมึง กระซิบตั้งเพลง
แฟนคลับตัวจริงค่ะ
พี่ฟังเสียงกระซิบรู้เรื่องไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมีฝนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม พี่ฝนมา เฮ้ยเข้าเร็วเข้าเร็ว
ชื่อเขา ตั๊กแตนค่ะซิงเกิลใหม่ค่ะ
ฮะ อ๋อซิงเกิล
แล้วก็ฝากซิงเกิลคู่กับระแวงรักอีกเพลงหนึ่งนะคะคู่แข่งกับน้ำเพชรเลยค่ะเพลงนี้
มีคู่ เพลงอะไร
ระแวง ผัว
โอ้
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คู่แข่งกันระแวงรัก
ค่ะ
ระแวงผัว
ค่ะ มีแต่ชื่อซิงเกิลยังไม่ได้แต่งเนื้อค่ะ
ผัวเขาก็แต่งเพลงมาแข่งกันอ่ะ
เพลงอะไรคะ
คนชั่วที่เสียงเรียกเข้าอ่ะ มีเสียงเรียกเข้ามาตอนนอน
ค่ะ
แล้วตื่นมารับใช่ไหม
ไม่เข้าหูตั๊กแตนซะแล้ว
ต้องลองฟังครับ
ค่ะ ตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนเป็นคนมีความสามารถเยอะมาก ไปดีเจก็ได้นะคะ
ครับผม เป็นดีเจได้เหรอ
ใช่ด้วยเพลงอะไรขอมาเลยค่ะเดี๋ยวดีเจพ่อพรจัดให้เลย
ขอเพลงที่มันมีงูออกมาหน่อย
เพลงที่มีงูเหรอคะ
เพลงที่มีงูได้ไหม
งูจ้องมันจะฉกตรงนั้นน่ะงูจ้องมันจะฉกตรงนี้อะจ้องงูฉกตรงนั้นน่ะอะงูจ้องมันจะฉกตรงนี้ว้ายอะไรก็ตกใจตื่น
ไม่ใช่
หนูตั๊กแตนไม่ใช่น้องใบเตยของงูค่ะ
เขามีแต่ปืนจ้องตะเลงตรงนั้น
ก็พี่ขอเพลงที่มีงูอะค่ะ
ไม่ใช่นี่ถามจริงๆนะ
อะไรคะ
ตั๊กแตนเนี่ยเก่งจังเลย
โอ้ยเก่งมากค่ะความสามารถล้น
จริงนะ
จริงค่ะ
ขอเพลงอะไรก็ได้เหรอ
โอ้ยตั๊กแตนมาดีเจได้ได้ทุกเพลงอ่ะ
งั้น ขอเพลงที่มีเลขหนึ่งได้ไหม
โอ้ยได้เลยค่ะ เธอคือหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งในดวงใจ
เก่งที่สุดเลยขอเพลงที่มีคำว่าสอง
สองมือกราบลง
บอกปุ๊บร้องปั๊บ
ที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโม
สุดยอด เพลงที่มีคำว่าสาม
สามมือกราบ
สามมือไหน
มันเพลิน
สองมือนะเมื่อกี้
ตั๊กแตนเพลิน
คนบ้าอะไรมีสามมืออ่ะนี่ตั๊กแตน
คะ
ถามจริงๆนะ
ถามอะไรคะ
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
แหมทำไมจะจำไม่ได้เล่า สาวเต้าอ้อยหลอกคอยอ้ายเต้าอ้อยหลอกคอยอ้ายเต้าอ้อยหลอกคอยอ้ายเต้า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  เต้าง้อย เต้าง้อย เต้าง้อยเต้าเต้าเต้าง้อยเต้าง้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่เตางอยมีแต่กินเตาเอาไหม มึงอะไรเนี่ย มึงไม่ใช่เตางงเตางอยเลยมึงหรอก
ไม่ใช่
กูไงจำกูได้ไหมเนี่ย
ถ้ามึงไม่ใช่เต่างอย
ได้ไหม
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ไอ้ป้ามึง มึงใช่ไหม
กูไม่ได้พาใครเข้ามาอะไรเนี่ย
มึงใช่ไหม มึงรีบออกไปจากภาคใต้เดี๋ยวนี้เลยนะ
กูก็อยู่เนี่ยกูไม่ได้ไปไหน
มึงจะไปไม่ไป
ไม่ใช่เดี๋ยว
ถ้ามึงไม่ไปนะ กูจะยิงมึง
เดี๋ยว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 ไม่เล่นปืนจะโดนหูโดนตาบอด
กูไม่ยิงตามมึงนะกูจะยิงเป้า
ว้ายอย่า โดนหูโดนตาบอดอีเหี้ยไม่เอาไม่เล่น จะโดนตาอีเหี้ยอย่าบีบคั้นกูนะเอาระเบิดไปแดก เป็นไงบีบคั้นกูนะ จะระเบิด เจอระเบิดไปทิ้งเงียบกริบ บ้าคนเดียวไม่ได้ด้วยชวนกูบ้าด้วยมึงเนี่ย อีเพีย มันนอนตรงนี้มึงไปเถอะโรงพยาบาลไปแล้วลุก เป็นไงมั่งเราลุกแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
ลุก ตรงไหนเป็นตรงไหน
โอ๊ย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  โอ๊ย
เอกนี่หมา นี่หมาด้วย ดึบ ดึบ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  ดึบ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  ดึบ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  ดึบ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  ดึบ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  ดึบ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  ความเหงาเป็นครัวบวกครัวรบมาหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาในสายตาสาวสาวส่งไปทักทายกัน ขอเป็นบ่าวสาวก็ขอเป็นป่า
ร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบ่าว
ความรักที่บ้านนะสีธัญญา บ้าทั้งคู่แหละ ฉลากไม่อยู่ ไปหาหมอเดี๋ยวกูบ้าด้วย
แต่ก็ต้องอยากร้องเพลงอีก
ไปหาหมอ
ไม่ไปนะเพลงไม่ไป
ไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปกูจะเอาลูกมึงไปทิ้ง ลูกมึงเนี่ยกูจะเอาไปทิ้ง ไปหาหมอ
มีลูกเดียวเองอย่าลูกไปนะ
กลัวว่าไอ้โจรจะเอาลูกไปทิ้ง
เอาลูกฉันเต็มมา